เอาเลยครับผมแล้วต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมเราก็กลับมาเจอกันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะฮะผม แต่ว่าในคลิปนี้นะครับไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับแต่ว่า ในคลิปนี้ผมเนี่ยก็จะมาทำการ รีวิวเจ้า Add-on ที่อยู่ใน Marketplace นะครับผมของตัวเกม Minecraft นะครับผมซึ่งเป็น แอดออนฟรีนะครับผมที่สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีๆแบบไม่ต้องเสียตังค์กันเลยนะครับผม เจ้าแอดออนนี้นะครับผมมีชื่อว่า Dragonfly นะฮะ วิธีการดาวน์โหลดนะครับผมก็เข้าไปใน Marketplace นะครับผมหลังจากนั้นนะครับพิมพ์ไปคำว่า Dragonfine Lite นะครับผมหลังจากนั้นนะฮะ ก็กดคำว่าดาวน์โหลดได้เลยครับผมหรือใครนะครับผมที่ไม่อยากจะเข้าไปพิมพ์ให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถที่จะกดลิงก์ได้ ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมมีลิงก์ เจ้าแอดออนนี้ไว้ให้แล้วนะฮะ มาดูกันครับผมว่าแอดออนนี้มีอะไรบ้างนะครับแอดออนนี้แน่นอนครับตามชื่อเลยครับเกี่ยวกับมังกรนะฮะก็จะมีมังกรสารพัดเลยนะครับผม ของนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็สร้างโลก ใส่แอดออนอะไรเสร็จครับก็จะเข้ามา ในหน้าเกมเลยใช่ไหมก็เนี่ย มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับผมช่องนี้นะฮะแล้วก็ตรงไข่นะครับ กดมานะครับก็นี่ครับเต็มเลยฮะ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูกันทีละตัว เลยนะครับผม พอเราเสกไข่มาใช่ไหมเราก็จะพอเราวางนะครับก็จะเป็นไข่ก้อนๆแบบนี้เลยนะฮะ ก็ ไข่เนี่ยถ้าเราเล่นในเอาชีวิตรอดเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกิดเองตามธรรมชาติได้นะฮะแล้วก็ มันก็สามารถที่จะพบมังกรที่เป็นแบบตัวนะครับผมเป็นแบบตัวได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นไข่ครับแบบเจอเป็นตัวเป็นๆเลยก็มีนะฮะโอเคครับ เราเก็บไปก่อนแล้วก็เรามารีวิวไอ้ไข่2ลูกนี้ก่อน นะฮะไอ้ เนี่ย2ลูกสีน้ำตาลสีฟ้าลายจุดนี้นะครับก็ อันแรกนี่ครับผม ก็จะเป็น พ่อค้านะครับ พ่อค้าไข่มังกรนะฮะ นี่มันก็จะมีมังกร แบบเลี้ยงด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูว่ามีอะไรขายบ้างนะครับในนี้นะครับก็จะมีไข่มังกร ขายนะครับมังกรสีดำไข่อันนี้อุ้ยมังกรโจมตี monster ด้วยนะครับทำไปเล่นไปฮะ นะครับแล้วมีอานนะครับมีเชือกมีหวีดนะครับแล้วมีเชียร์กรรไกรนะครับ สามารถพบได้ตามธรรมชาติเหมือนกันฮะ แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น คนขายเขาเรียกว่าอะไรผล มันเป็น ผลไม้ที่เอาไว้บัฟมังกรเรานะครับ 3 อันนี้เลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะ บัฟอะไรวะ โจมตี อันนี้น่าจะบัฟเลือดนะครับ อันนี้ก็น่าจะบัฟความเร็วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับไข่เจ้าสองตัวนี้นะ สามารถพบเจอได้ตามธรรมชาติเลยนะครับ ต่อไปครับผมเรามาดูไข่มังกรกันบ้างดีกว่าฮะ เริ่มจากการเก็บไข่ก่อนดีกว่า เราไปเจอไข่มังกรใช่ไหมเราก็เก็บมา ใช้โดยการตีธรรมดานะฮะปึ๊บ เราก็จะได้ไข่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็วางได้นะฮะ โอเคครับมา เจ้าตัวแรกตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ จำไว้นะทุกคนมัน เราไม่ต้องจำก็ได้สมมติเราเก็บไข่มาใช่ไหมเราก็ วิธีการฟักของมันเนี่ย เราวางปุ๊บวิธีการฟักเราก็กด ไปที่ กดนั่งก็ได้อ่ะ เอ้ยไม่ใช่สิถ้าเล่นในมือถือปกติเนี่ยน่าจะกดค้างครับแต่ถ้าเล่นในแบบต่อมาเนี่ยน่าจะ คลิกขวา เราก็คลิกไปปุ๊บ แปะนี่ฮะมันก็แตกออกมาแบบนี้นะครับเป็นตัวเล็กตัวน้อยน่ารักมาก ขังไว้ก่อนอ้าวขึ้นมาได้ ส่วนวิธีการทำให้มันโตคือการให้อาหารที่มันชอบกินนะครับรู้สึกว่า ตัวนี้น่าจะกินเนื้อเน่าเนาะเนื้อซอมบี้ เนื้อนี้เลย นะครับถามว่าจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนกินอาหารอะไรนะครับผมเวลาเราเก็บไข่เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ตรงท้ายชื่ออย่างไข่ไอ้เจ้าตัวเนี้ย จะมีบอกอยู่ตรงท้ายชื่อเห็นไหมว่า Apple นะครับไม่ใช่เนื้อตัวนี้นะแต่ว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่กินนะครับ ข้างหลังก็จะบอกว่า using apple นะครับผมอ่ะเราก็ หา Apple นะครับผมมาให้ มันกินเนี่ยApple อ่ะปุ๊บ ไปไหนแล้วล่ะไปนู่นแล้ว ปุ๊บอ่ะ นี่นะครับเรากดมันน่าจะมีปุ่มขึ้นเนาะเวลาป้อนอาหารอะไรพวกนี้เวลาเล่นในโทรศัพท์ไม่ได้ต่อเมาส์เนาะ ถ้าต่อมาก็คลิกขวานะครับ เดี๋ยวก็จะปุ๊บไปเรื่อยๆ ปุ๊บอ่ะ จนโตเต็มวัยนะครับผมนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ เราก็สามารถที่จะขี่มันได้นะครับถ้าเรามีอ่าน แบบนี้จะหาง่ายกว่า A อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ ปุ๊บเราขี่แล้วก็กดเปิดช่องเก็บของแล้วก็ใส่อานให้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะบังคับซ้ายขวา หน้าหลังอะไรนี้เดินไปได้ทั่วไปครับอ๋อแล้วสามารถที่จะโจมตีได้ด้วยนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ จะพ่นอะไรสักอย่างนะเรียบร้อยครับตายครับ บินนะครับส่วนวิธีการบินคือการกดกระโดดนะครับ ฟึบขึ้นนะ ส่วนวิธีการบังคับขึ้นลงนะครับก็ให้ อยู่ที่ว่าเราจะเงยหน้านะครับถ้าเราเงยหน้าขึ้นนะครับมันก็จะบินขึ้นอย่างนี้ถ้าเรา แหงนหน้าลงนะครับก็จะลงเรื่อยๆเห็นไหมก็เริ่มลงเรื่อยๆนะครับ ฟึบ ก็จะลงจอดแบบนี้ครับ กดเดินหน้าครับก็จะเดินหน้า เราสามารถบังคับทิศทางได้ตามการแหงนหน้าของเราเลยนะครับ ปึ๊บนี่คือวิธีการกางปีกนะกางปีกปุ๊บเราต้องแหงนขึ้นบนเลย นะครับ มองไปข้างหน้าก็จะไปข้างหน้า แล้วก็กดบังคับไปข้างหน้าเนาะ เพราะว่ามังกรน่าจะเกิดตามไบโอมนะหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อถ้าเราอยู่ข้างบนนะทุกคนสมมติเราอยู่ข้างบนเอาชีวิตรอดนะปีนขึ้นไปบนสูงๆเลยปุ๊บ เราเผลอกดล่วงปุ๊บ ไม่ล่วงนะครับเพราะว่า มันจะให้อัตโนมัติเลยเห็นไหม นอกจากว่าเราจะลงพื้นนะครับ เป็นต้นนะครับอ๋อเราสามารถที่จะใช้เชือกนะครับ ในการ จูงมันได้ด้วยนะครับ ลงก่อนลงก่อน ถ้าเราจะให้มันนั่งเราก็กดย่อนะครับแล้วกด ขวานะครับก็จะนั่งแหละ เราสามารถที่จะจูงไปได้นะฮะเฟี้ยวเลย ก็จะ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้หมดทุกตัวเลยนะครับผมวิธีการให้อาหารแล้วก็ รวมถึงวิธีการ ขี่นะครับ ก็จะประมาณนี้หมดทุกตัวเลยนะฮะเดี๋ยวผมฟักอีกตัวให้ดูแล้วกันอย่างเจ้ามังกรไฟเนาะ มังกรไฟนะถ้าคลิกไปที่ไข่นะครับก็จะเป็น Blaze Power นะครับ Blaze Power คืออะไร Blaze Power คืออันนี้นะฮะ นี่ครับ ให้มันฟักก่อน โป๊ะ กิน Blaze Power เห็นไหม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมหาอ่านให้ขี่ก่อน Saddle เอ้ยกดผิด นี่ฮะก็จะสามารถขี่ได้แบบนี้นะครับ โจมตีครับ พ่นไฟไป พ่นไฟ เอ้า นี่ตัวเราเหรอไม่ใช่ ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปทุกคนที่ผมบอกว่าจะมีพ่อค้าตัวหนึ่งใช่ไหมที่มันจะขาย ไอ เนี่ยผลไม้3อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราเอามาให้ดูกันดีกว่า สมมติไม่ใช่สมมติดิผลแรกนะครับผลสีฟ้านะฮะ อันไอสีแดงไอสีส้ม <laughs> สีส้มนะครับถ้าเรามีมังกรตัวเต็มวัยใช่ไหมเรากดให้อาหารไปที่มังกรเรานะครับนี่ก็จะเห็นไหมมันจะมีตัวหนังสือขึ้นมานะครับ Usage Attack Rank 6 7 8 9 แล้วก็ Level Max นะครับคือ Level 10 นะครับ Attack คือการโจมตีนะ ต่อไปนะครับผลสีฟ้านะครับ Speed นะครับ คือความไวนะครับผมเมื่อกี้ตอนแรกผมน่าจะอ่านผิดนะครับต่อไปสีเขียวน่าจะเป็น เลือดหรือเปล่า Heart นะโอ้โหเห็นไหมไวอะไวจัดเลยพอเราอัพ speed ให้ ไวเลย การให้เลือดนะครับ level max หมดแล้วนะครับพอเรานี่เห็นไหมทุกคนเลือดเพิ่มขึ้นมาเลยนะ ทุกคนสังเกตไหมจากตอนแรกมีแค่2แถวกับอีกนิดหน่อย ทีนี้รู้แล้วตอนแรกคือช้ามากพอบินโคตรไวอะ โจมตีทีเดียวน่าจะตายนะผมว่าไป ยิงไม่โดน ยิง อ้าวไม่ตาย ยิงไงให้โดนอ่ะ สับยากอ่ะยิงยากเว้ย โอเคไม่เป็นไรครับ สมมติเรายิง ติดไฟฮะสถานะติดไฟนะถ้าเรายิงโดนนะแล้วแต่ธาตุของแต่ละตัวเลยนะครับ ผมก็คงจะรีวิวไม่หมดทุกธาตุหรอกนะ เรียบร้อยครับน็อก โอเคครับ เฮ้ยโอ้เร็วเกินเร็วเกินใจเย็นพี่ชาย โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเจ้า มังกรนะครับ ต่อไปนะครับผมคืออุปกรณ์เสริมนะครับที่มันให้มาด้วยนะครับมีอะไรบ้างครับมีดาบครับ ดาบของมังกรแต่ละธาตุเลย นี่ผมอยากรู้มันแรงแค่ไหนมันเป็นสถานะอะไรวะ ไหนลองตีหน่อยดิ โอ้ติดไฟเท่มากทุกคนโห เดี๋ยวจะ ผมก็คงรีวิวไม่หมดนะครับแต่จะให้ดูว่ามันมี เสริมขึ้นมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ชุดเกราะ นะ ไอ้พวกชุดเกราะมีชุดเกราะหนึ่งที่ผมว่ามันเท่อยู่พอสมควรเลยนี่ ก็รู้สึกว่าจะเป็นน้ำแข็งปะ ปึ๊บเดี๋ยวผมลองใส่กัน นี่เป็นไงทุกคน เย้ เท่จัด ดูครับข้างหลังว่าเป็นแบบผ้าคลุมละตรงหมวกก็มีแบบ เข่าขึ้นมาครับมีแบบ หนามๆนะฮะชุดเกราะเท่จัด แล้วก็ส่วนวิธีการ craft อุปกรณ์เสริมพวกนี้นะครับ อย่างพวกดาบหรือว่าชุดเกราะนะครับ มันจะ craft โดยวิธีการใช้เนี่ยชิ้นส่วนเขาเรียกว่าเกล็ดของมังกรนะ เกล็ดของมังกรนะครับผมในการ craft นะฮะ สมมติเราเอาโต๊ะ craft มาแล้วก็ใช้ไม้ stick นะครับ เป็นพื้นฐานของการ craft อาวุธอยู่แล้ว สมมติเราจะ craft อ่ะดาบไฟอ่ะปึ๊บ จึ๊บจึ๊บเห็นไหมปึ๊บก็จะได้มานะครับผมดาบไฟนะครับ craft แบบปกติเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปถ้าเราสมมุติเราอยากจะ craft ชุดเกราะเอาเป็นชุดเกราะแมกมานี้แล้วกันอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ครับ อันนี้ craft หมวกนะฮะ อันนี้คือหมวกนะครับ หมวกของมันนะ ต่อไปอ่ะ craft ชุดเกราะอ่ะ ปึ๊บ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 จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว เราลองใส่ดู ชึบ นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ดูถึก ทนขึ้นมาทันที ส่วนวิธีการได้เกล็ดมังกรนะครับ คือเราสามารถใช้เชียร์นะฮะในการตัดได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะตัดได้ ตลอดนะฮะมันมีอยู่2ทางที่จะได้เกล็ดมังกรคือ1เลยมัน drop มาเองครับ คือเราต้องใส่ไว้ในข้อกหรือในกรงนั่นแหละ ไม่งั้นมันเดินเพ่นพ่านไปหมดเนี่ย นะครับ กับ2คือการตัด ซึ่งเราไม่สามารถที่จะตัดได้ตลอดเวลานะฮะ บอกไว้ก่อน เราตัดนานๆทีตัดได้ มันจะมีระยะเวลาให้มันแหละแป๊บนึงนะคน เห็นไหมอย่างอันนี้มันจะขึ้นโน เอ๊ะ ลงก่อนลงก่อนลงก่อน อันนี้ยังตัดไม่ได้นะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่น ตัดได้นะครับ เอาเป็นว่ามันตัดได้ทุกคนว่าผมเคยลองตัดมาแล้วผมลองเล่นมาก่อนที่จะมารีวิวแล้ว ระวังจมน้ำตายนะหนู ว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหมทุกคนมันสามารถเกิดเองได้นะครับ ตัวเล็กตัวน้อย อ่ะเอาเป็นว่ามันตัดได้อะ เพราะผมเคยตัดแล้ว โอเคครับผมก็เป็นไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า add-on ฟรีนะผม รู้สึกว่าค่อนข้างดีเลยนะฮะ เป็น add-on ในของ Marketplace จาก Minecraft โดยตรงนะฮะ มันไม่มีบั๊กด้วยมีนิดหน่อยตอนเราโจมตีอะทุกคนสังเกตไหมจะมีบั๊กช่วงที่ว่าแบบพอเราโจมตีใช่ไหมจะมี บั๊กสีม่วงขึ้นมานิดหน่อย เอฟเฟกต์การโจมตีของมันอะนะครับ แล้วก็มีถึงแบบไข่มังกรดู เขาเรียกว่าโมเดลไข่เนี่ยคือเหมาะนะทุกคนไม่ปกติคือไข่มันจะเป็นแบบกลมๆ ปกติเลย แต่อันนี้ดูมีปีกมีหางมีเข่าอ่ะ มีสีที่เปลี่ยนไปตามธาตุตาม สไตล์ตามตัวตามชิ้นของมังกรแต่ละตัวนะฮะ ก็เป็น add-on ฟรีใน Marketplace นะครับ สามารถไปดาวน์โหลดติด คลัง ไว้เฉยๆก็ได้นะฮะถ้าเราไม่ อยากเล่นนะครับ ถือว่าถ้าเล่นเอาชีวิตรอดเนี่ยก็สามารถที่จะ เล่นได้นะครับ แบบไม่ได้มีบั๊ก เยอะนะครับ ไม่ได้แบบน่าเบื่อจนเกินไปนะเพราะมันสามารถขี่สามารถอัพเลเวลมังกรเราได้นะฮะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Dragonfine Lite ตัวนี้เนี่ยครับผม ก็ถ้าออกเสียง อ่านชื่อ Add-on ผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม see you next time goodbye.